สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับ และวันนี้ก็มาพบกับการรีวิวอีกเช่นเคยนะครับผม ซึ่งของที่เรานำมารีวิวในวันนี้ก็คือ CSM Joker Dopant Memory นั่นเองนะครับ หรือ Mem Joker ของโทคิเมะนั่นเองนะ ในภาคของ Kamen Rider Futo ปินั่นเองนะครับผม ปิหรือเปล่า ผมเรียกถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะหายากมากๆเลยก็ว่าได้ครับ ตอนนี้นะ แล้วก็ราคาค่อนข้างที่จะแพงมากๆเลยครับ แพงจากราคา P ไปเกือบ 2 เท่าเลยก็ว่าได้นะครับ ที่ญี่ปุ่นตัวนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 8,000 เยน คือราคาขั้นต่ำนะครับ หน้ากล่องก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านหลัง ไม่มีอะไรเลยนะครับ ประมาณนี้เลยสำหรับ box art นะ เอาล่ะ ก่อนที่เราจะไปดูรีวิวก็ฝากกดไลค์และ Subscribe ให้ด้วยนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูเจ้าตัวนี้กันดีกว่า ครับผม และนี่ก็จะเป็นของทั้งหมดนะครับที่ให้มาในกล่องนี้นะครับ ก็จะมีสติกเกอร์นั่นเองครับ Joker Dopant นั่นเองนะ ต้องเอามาติดเองนะครับ ซึ่งสติกเกอร์ก็จะให้มาทั้งหมด 2 อันนะครับ ก็จะเป็นหน้าหลังประมาณนี้นะครับ ติดเองนะครับ ก่อนติดก็เล็งดีนะ เดี๋ยวมันจะไม่สวยเอานะครับ ครับผม และนี่ก็จะเป็น detail ทั้งหมดของเจ้า Dopant Memory นั่นเองนะครับ ซึ่งก็ไม่ค่อยต่างจากเมมโดพันทั่วไปเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าพิมพ์เดียวกันหมดนั่นเองนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูลูกเล่นของเจ้าตัวนี้กันดีกว่านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับโหมดแรกนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวไปดูโหมดต่อไปกันดีกว่านะครับ ซึ่งเปลี่ยนโหมดต่อไปก็แค่กดค้างนั่นเองนะครับ ครับผม โหมดที่2ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูโหมดต่อไปกันดีกว่านะครับ
私はいつも飢えている。あなたは私を満たしてくれる人。
ก็จะเป็นโหมดเสียงพากย์ของโทคิเมะนั่นเองนะครับ
あんた半人前だね。まだ半人前の探偵。可愛いけど役に立たなそう。私を満たしてくれる人じゃない。私、ドーパントなのかな。二つの街が揺れるとき、これが熱くなって私の体もうずくの。あんたなら調べられる。探偵、私が誰なのか。メモリが熱い。あいつが来る。仮面ライダー。その名前、どこかで。メモリが熱い。裏の街が動く。私はいつも飢えている。あなたが私を満たして。一人じゃきっと罪を数えられないから。私が翔太郎の代わりに彼女を絶対に守る。私はあんたの探偵助手だから。探偵の助手だよ。過去に負けっぱなしじゃいけないんだ。お願い、教えて。ガイアメモリがどうして生まれたのか、ダブルの戦いがどうして始まったのか、その全てを。ヒーリングプリンセスネオ、パーソナリティのトキメです。
ครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับโหมดเสียงพากย์ของโทคิเมะนั่นเองนะครับ เสียงค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับ เอาละเดี๋ยวเราไปดูโหมดต่อไปของเจ้าตัวนี้กันดีกว่านะครับ
もうただでは済まないよ。だって私は魔女だから。
ครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับลูกเล่นทั้งหมดของเจ้า CSM Dopant Memory Tokime World นั่นเองนะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวเราไปฟังสรุปของเจ้าตัวนี้กันดีกว่านะครับว่าน่าซื้อน่าสะสมขนาดไหนนะครับ ครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว CSM Joker Dopant Memory นั่นเองนะครับหรือเมมของโทคิเมะนั่นเองนะครับที่เป็นของเวอร์ชัน Kamen Rider Double Futo Pi นั่นเองนะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวเรามาฟังสรุปของเจ้าตัวนี้กันดีกว่านะครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือ 1 ลูกเล่นนั้นค่อนข้างที่จะน้อยมากๆนะครับผมลูกเล่นหลักๆก็จะเป็นการใส่เสียงพากย์ของโทคิเมะเข้าไปนะครับผมเสียงพากย์ก็ค่อนข้างที่จะเยอะในระดับหนึ่งนะครับประมาณ10กว่าเสียงนะครับผมส่วนลูกเล่นนะครับก็ไม่ค่อยมีอะไรอยู่แล้วนะครับด้วยความที่เป็นเมมโดพันเมมโมรี่นั่นเองนะครับสรุปเลยก็คือเจ้าตัวนี้มีก็ได้หรือไม่มีก็ได้นะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้ก็ราคาแอบโดดขึ้นไปจากราคา P เกือบ2เท่าเลยก็ว่าได้นะครับแต่ใครที่เป็นแฟนดับเบิลก็ควรที่จะมีเก็บเอาไว้นะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้ก็เป็นไอเทม rare อีกหนึ่งชิ้นนะครับที่ค่อนข้างที่จะหายากในช่วงนี้เลยก็ว่าได้ครับเอาละคลิปรีวิวในวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์และ Subscribe ให้ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Joker Dopant Memory นั่นเองนะครับผม